สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่หนองหารนะครับผม สกลนครนะครับ มาสกลก็เลยแวะมานะครับ เบิ่งมาเยี่ยมมายามนะครับ หนองหาร แห่งเมืองสกลนครนะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นนะครับ แม่น้ำนะครับผม หนองหารนะครับผม ที่ร่ำลือกันนะครับว่าเป็นเมืองของพญานาคนะครับ ที่สกลนครนะครับผม หนองหารสกลนคร สองฝั่งครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำเหมือนกัน มันนี้ก็จะเป็นคูนะครับ เป็นคูให้คนมานะครับ พักผ่อนนะครับ ลมเย็น ไปไปมานะครับ ก็แวะมาพักผ่อนที่คูนี้ได้นะครับเนาะ ที่สกลนคร ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นสวนนะครับผม เป็นสวนไว้ถ้าออกกำลังกาย ไว้ถ้าพักผ่อนนะครับ ตรงนั้นนะครับ ฝั่งทางนั้นก็จะมีน้ำพุที่มันพ่นขึ้นนะครับ ฟงขึ้นสูงๆ เขาเจ้าจะเปิดน้ำพุนะครับ ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าปิดไว้อยู่นะครับผม ข้างในก็จะเป็นสวนนะครับ ไว้ให้ออกกำลังกายยามมื้อแลงยามมื้อเช้านะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย มีสะพานอยู่ขอบ สะพานอยู่ขอบนะครับ ขอบแม่น้ำ เพิ่นมาเฮ็ดใหม่นะครับ ไว้คนแล่นออกกำลังกายนะครับ ตามแนวสะพานนะครับผม แล่นอ้อมหนองหารนะครับ นี่ครับผม แม่น้ำกว้างใหญ่ครับผม ฟ้างามยามแลง กลางทุ่งหนองหาน นี่ละเพิ่นว่า ของอ้ายมนต์แคนเพิ่นเว้าไว้นะครับ หนองหาน แห่งเมืองสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ไผไปไกลไปไกลมาก็อย่าลืมแวะมานะครับผม แวะมานั่งกินข้าวพักผ่อน มาชมวิวนะครับผม อากาศเย็นดีครับผมในนี่นะครับ ร่มรื่นนะครับ ไผบ้านนี่เคยมาก็มาเมืองได้นะครับผม แม่น้ำหนองหานนะครับ